สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิชุดาบุญล้น เอกการประถมศึกษานะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อการสอนโมเดลแผนที่ประเทศไทยค่ะ สื่อนี้ใช้สอนในวิชาสังคมศึกษานะคะ สาระภูมิศาสตร์ สื่อนี้จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งขนาดและรูปร่างของประเทศไทยรวมไปถึงกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ตัวอย่างการเล่นนะคะก็คือครูจะสุ่มให้เด็กนักเรียนออกมาชี้ตำแหน่งนะคะ โดยครูเป็นคนกำหนดโจทย์ เช่นครูพูดว่าภาคเหนืออยู่บริเวณไหนให้เด็กคนที่ครูสุ่มนะคะ ออกมาชี้นะคะแบบนี้นะคะ ต่อมาครูจะสุ่มแจกธงให้กับเด็กนะคะ โดยจะสุ่มตามเลขที่หรือว่าส่งไปตามเพลงก็ได้นะคะ แล้วเมื่อเด็กได้รับธงให้เด็กคนที่ได้รับธงน่ะเอาธงมาติดให้ตรงกับตำแหน่งของประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้สอนเกี่ยวกับภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ เล่นเหมือนกันกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ แต่ครูจะสุ่มให้เด็กนักเรียนได้รับบัตรคำนะคะ แล้วก็นำบัตรคำที่ตัวเองได้รับ ให้เอามาปักให้ตรงกับภูมิภาคของประเทศไทยให้ถูกต้องค่ะ เช่นภาคใต้ก็ปักที่ภาคใต้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมา ก็จะใช้สอนเกี่ยวกับจังหวัด ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ โดยครูแจกโพสต์อิทให้ แล้วก็ให้เด็กเขียนจังหวัดที่ตัวเองอยากไป หรือว่าจังหวัดที่ตัวเองชื่นชอบมากที่สุดนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วครูก็เป็นคนพูดค่ะว่าจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่เขียนจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้เอา โพสต์อิทนั้นมาปักให้ตรงกับภาคของจังหวัดนั้นนะคะ เช่นแบบนี้นะคะ เชียงใหม่ก็ปักไปค่ะ แบบนี้ค่ะใช้สอนบูรณาการเกี่ยวกับศิลปะนะคะ ก็คือครูจะ สุ่มแจกอันนี้ให้นะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ก็คือลักษณะภูมิภาคของประเทศไทยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กนักเรียนปั้นดินน้ำมันตามภูมิภาคที่ตัวเองได้รับแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานค่ะ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ว่าลักษณะทางภูมิภาคแต่ละภาคเป็นยังไง หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปข้างต้นแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ก็จะแจกใบงานให้ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนตำแหน่ง ให้นักเรียนเขียนชื่อจังหวัดที่นักเรียนชื่นชอบแล้วก็อยากไปนะคะ ในภาคต่างๆ มาสัก 5 จังหวัดพอค่ะ แล้วก็ให้ระบายสีแสดงเขตแดนของจังหวัดนั้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วครูก็จะสุ่มให้นักเรียนออกมารายงานหน้าชั้นเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้รู้ตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดนั้น ได้รู้ว่าจังหวัดนั้นอยู่ในภาคไหนบ้างแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ